บอลอยู่ที่ตังตังรอบอลวาให้หนุนหนุนเอาบอลลงยางนิ่มนวลให้หมายเลข38หมายเลข38ให้ลิกเตอร์ลิกเตอร์ยิงเรียบร้อยโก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 ้ไปดูภาพชารกันครับสุดยอดครับการประสานงานที่ดีจากบอลจากตังโยนมาอย่างแม่น อบอลลงอย่างโวคาส์แทงให้หมายเลข38ห,หมายเลขหมายเลข38วิ่งประมาณ2-3-9แต่ใหรร้ริกเตอร์แต่บอลทีแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับเป็นลูกที่สองของริกเตอร์และเป็นเกมแรกกับนนทบุรีด้วย ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณโค้ชขอบคุณทุกๆคนครับ Hustle the bottom from